ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลขอยึดฝูงลีกได้เทรนต์คืนทัพจับโชต้าหน้ากระชากซัดวูฟ หงแดงลิเวอร์พูลจะได้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์หายเจ็บกลับมาช่วยทีมและจะใช้ดิโอโก้โชต้ายืนหน้าเป้าปิดสกอร์หวังเก็บชัยเพื่อโอกาสแซงขึ้นจ่าฝูงเกมรับหมาป่าวูฟแฮมป์ตันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่หกธันวาคมถ่ายทอดสดทูพรีเมียร์ เอช ดี หนึ่ง เวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีปรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลิเวอร์พูลปะทะวูฟแฮมป์ตันสนามแอนฟิลด์ ลิเวอร์พูล เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลพาทีมผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฐานะแชมป์กลุ่มได้สำเร็จเมื่อกลางสัปดาห์ด้วยการเฉือนเอาชนะอาแจ็กซ์ไป หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำได้แค่เสมอกับไบรตันแบบน่าเจ็บใจ หนึ่งต่อหนึ่ง สภาพทีมเกมนี้ทัพหงแดงจะได้ข่าวดีหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และนาบีเกตากลับมาซ้อมแบบเต็มที่ได้แล้วตั้งแต่เมื่อวันศุกร์และคาดว่ามีลุ้นที่จะลงเล่นเกมนี้ได้เลย แต่ในรายของอลิสันเบเกอร์โกมือหนึ่งน่าจะต้องรอจนถึงกลางเดือนเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นหลังหัวเข่ารบกวนอยู่จนพลาดเกมแชมเปี้ยนลีกกับอาแจ็กซ์มาแล้ว โดยน่าจะเป็นคาอิมฮินเคลเลเฮอร์ประตูดาวรุ่งที่ลงเฝ้าเสาประตูแทน การจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยใช้คาอิมฮินเคลเลเฮอร์ลงเฝ้าเสาแผงหลังเป็นเจลมาติบจับคู่กับนาธาเนียลฟิลิป ในตำแหน่งเซนเตอร์ แบ็คขวาใช้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ ด้านแอนดรูโรบสันประจำการแบ็กซ้ายแดนกลางคู่เป็นฟาบินโยคุมเกมกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันส่วนสามแนวรุกใช้โมฮาเหม็ดซาลาห์ทางฝั่งซ้ายโรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่เล่นในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์และฝั่งขวาเป็นซาดิโอ มาเน่โดยมีดิโอโก้ โชต้ายืนเป็นหน้าเป้า วูฟแฮมป์ตัน ด้านนูโน่ เอสปริโตซันโตพาวูฟเก็บได้สี่แต้มจากสองเกมล่าสุดโดยการเสมอเซาท์แฮมป์ตันหนึ่งต่อหนึ่ง และตามด้วยการบุกเอาชนะอาร์เซนอลมาสองต่อหนึ่งเมื่อสุดสัปดาห์ก่อน สภาพทีมเกมนี้ทัพหมาป่าจะไม่มีศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างราอูล ฮิมิเนสที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะจากการชนกับดาวิดลุยส์เมื่อสัปดาห์ก่อนส่วนโรเมนซาอีสจะไม่มีชื่อในนัดนี้หลังจากแยกกักตัวจากการ test โควิด สิบเก้า เป็นบวกและกลับมาซ้อมเรียบร้อย ในรายของผู้เล่นคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นคอนเนอร์โคดี้ลินเดอร์เดนดองเคอร์ชูอัลมูตินโยรูเบนเนเวสอาดามาตราโอเรดานิเอลโปรเดนส์เปโดเนโตต่างก็พร้อมลงช่วยทีม การจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีรุยปาติซิโอลงเฝ้าเสาแผงหลังวางวิลลี่โบลี่กับคอนเนอร์โคดี้เป็นคู่เซนเตอร์ส่วนแบ็คขวาใช้เนลสันเซเมโดแบ็คซ้ายเป็นแฟร์นันโดมาซาว ขยับมาที่แดนกลาง สาม คนมีลินเดอร์เดนดองเคอร์ รูเบนเนเวส และชูอัลมูตินโย ส่วน สาม ประสานในแนวรุกเป็นอาดามาตราโอเร่ทำเกมทางฝั่งซ้าย ด้านเปโดเนโตยืนทางฝั่งขวา และใช้ดานิเอลโปรเดนส์เป็นศูนย์หน้าจำเป็น รายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม ลิเวอร์พูล สี่ สอง สาม หนึ่ง เข้าอิมฮินเคลเลเฮอร์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์โน เจลมาติป นาธาเนียลฟิลิป แอนดรูโรเบสัน ฟาบินโย จอร์แดนเฮนเดอร์สัน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โรแบร์โต ฟีร์มีโน่ ซาดิโอ มาเน่ ดิโอโก้ โชตา ผู้จัดการทีมเจอร์เก้น คล็อปป์ วูฟแฮมป์ตัน สี่ สาม สาม รุย ปาติซิโอ เดลสัน เซเมโด วิลลี่ โบลี่ คอนเนอร์ คัวดี แฟร์นันโด มาซาว ลินเดอร์ เดนดองเคอร์ รูเบน เนเวส ชูอัลมูตินโย อาดามาตราโอเร่ ดานิเอล โปเดนส์ เปโดเนโต ผู้จัดการทีม นูโน เอสปริโต ซานโต ผู้ตัดสินเครก พาวสัน ลิเวอร์พูลเมินอูปาเมกาโนเปลี่ยนเป้าเล็งเพื่อนร่วมทีมแทน ลิเวอร์พูลหันไปให้ความสนใจที่จะคว้าตัวอิบราฮิมาโคนาเต้กองหลังอาร์เบไลป์ซิกมาร่วมทัพแทนดาโยอูปาเมกาโนเพื่อนร่วมทีมของโคนาเต้ตามรายงานของ อี เอส พี เอ็น สื่อกีฬาระดับโลก หงส์แดงกำลังเจอปัญหาในด้านขาดตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหลังจากที่ทั้งเฟอร์กิลฟันไดและโจโกเมสเจ็บหนักจนต้องพักเป็นเวลานานส่งผลให้ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวกับเซนเตอร์แบ็กหลายรายในช่วงที่ผ่านมาโดยที่อูปาเมกาโนก็เป็นหนึ่งในนั้น ทั้งนี้โคนาเต้น่าจะมีค่าตัวถูกกว่าอูปาเมกาโนด้วยหลังจากที่ไลป์ซิกตั้งค่าฉีกสัญญาของอูปาเมกาโนเอาไว้ที่ ห้าสิบ ล้านยูโรโดยเขาเป็นตัวหลักให้กับไลป์ซิกมานานแล้วเพียงแต่ซีซั่นก่อนเคยมีอาการกล้ามเนื้อฉีกจนต้องพักไปนาน ห้า เหตุการณ์สำคัญตั้งแต่ลิเวอร์พูลไร้แฟนเข้าสนาม เปิด ห้า เหตุการณ์สำคัญตั้งแต่ลิเวอร์พูลลงเล่นแบบไม่มีคนดูเพราะพิษโควิด สิบเก้า ก่อนที่จะเริ่มให้แฟนบอลเข้าสนามแอนฟิลด์ได้บ้างแล้วในเกมพบกับวูฟวันอาทิตย์นี้ ลิเวอร์พูลจะเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ หก ธันวาคมนี้โดยประเด็นน่าสนใจคงหนีไม่พ้นการที่จะได้เห็นสาวกเดอะคอปจำนวน สองพัน คนกลับเข้ามาชมเกมในสนามอีกครั้ง หงส์แดงลงเล่นเกมที่มีแฟนบอลเข้าสนามนัดสุดท้ายที่พบกับอาตเลติโกมาดริดในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาและนับจากนั้นมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นกับพวกเขาบ้างไปดูกันได้เลย หนึ่ง เป็นแชมป์เรียบร้อยลิเวอร์พูลได้ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาในเกมเปิดรังแอนฟิลด์ชนะเชลซีไปอย่างสนุก ห้าต่อสาม จอร์แดนเฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมหงส์แดงเป็นคนรับถ้วยแชมป์แต่น่าเสียดายที่เหล่าเดอะคอปไม่ได้มาร่วมฉลองในสนามด้วยหลังทีมรักได้แชมป์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี สอง อำลาเมลวูด ลิเวอร์พูลอำลาเมลวูดไปอยู่ที่ แอคซ่า เทรนนิ่งเซ็นเตอร์ ศูนย์ฝึกซ้อมแห่งใหม่ในย่านเคิร์กบี้เรียบร้อย หลังวางแผนย้ายสถานที่ซ้อมของทีมชุดใหญ่มานานแล้ว เพราะมองว่าเมลวูดมีสภาพเล็กและเก่าเกินไป จนอาจจะทำให้ทีมพัฒนาต่อไปได้ยาก นอกจากนี้การไปซ้อมที่ศูนย์ฝึกแห่งใหม่ ยังจะทำให้ทีมชุดใหญ่กับทีมระดับเยาวชน ได้ซ้อมใกล้ๆกันด้วย หลังจากก่อนหน้านี้มีเพียงชุดเด็กซ้อมที่เคิร์กบี นอกจากนั้นลิเวอร์พูลยังบรรจุสิ่งของมีค่าไว้ในแคปซูลแห่งกาลเวลาที่ แอคซ่า Training Center และจะเปิดดูในปี สองพันเจ็ดสิบ หรืออีก ห้าสิบ ปีข้างหน้า โดยสิ่งมีค่าที่ใส่ไว้มีดังนี้ จดหมายจากเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ป เสื้อแข่งไนกี้ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เสื้อแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบเก้า พร้อมลายเซ็นนักเตะ การไว้อาลัยเหตุการณ์ฮิลส์โบโร ยู เอส บี ข้อความจากเจอร์เก้น คล็อปป์และจอร์แดนเฮนเดอร์สัน สตั๊ดพร้อมลายเซ็นของเฟอร์กิลฟันได ถุงมือของอลิสันเบเกอร์ ถุงมือ matchday เกมพบเชลซีวันรับแชมป์พรีเมียร์ลีก แว่นตาของคล็อปป์ สาม ลงเล่นไปแล้ว สองพันห้าร้อย นาที นับตั้งแต่เกมแพ้แอตมาดริดนั้นลิเวอร์พูลลงเล่นเกมที่ไม่มีคนดูไปแล้วประมาณ สองพันห้าร้อย นาที หรือคิดเป็น ยี่สิบเจ็ด นัด โดยที่ไม่รวมเกมอุ่นเครื่อง ในเกมเหล่านั้นมีหนึ่งนัดที่ต้องเล่นถึงช่วงต่อเวลาพิเศษ และสองเกมที่เจอกับอาร์เซนอลต้องสู้กันถึงการดวลจุดโทษ สี่ นักเตะย้ายออกแข้งใหม่เข้ามา เป็นเรื่องปกติของวงการฟุตบอลที่จะมีการย้ายทีมและนักเตะหงส์แดงที่อำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปแล้วก็มีอย่างอดัมลาลาน่า เดียนลอฟเรน และนาธานิเอลคลายเป็นต้น ส่วนนักเตะที่ย้ายเข้ามาใหม่ก็มีทั้งเตียโกอัลคันตารา คอสตาซิมิคาส และดิโก้โชตา ปีกโปรตุเกสที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทันที ห้า แอนฟิลด์ยังเป็นป้อมปราการเหล็ก คล็อปนำทีมลิเวอร์พูลสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับสโมสร โดยการทำสถิติไม่แพ้ในลีกที่แอนฟิลด์ยาวนานถึง หกสิบสี่ เกม หลังจากเปิดบ้านถล่มเลสเตอร์ซิตี้ สามต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา หงส์แดงในยุคคล็อปทำลายสถิติเดิม หกสิบสาม นัด ในยุคที่บ๊อบเพสลีย์เคยทำได้ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด โดยหนล่าสุดที่แพ้คาบ้านคือโดนคริสตัลพาเลซบุกมาเฉือน สองต่อหนึ่ง เมื่อเดือนเมษายน ปี สองพันสิบเจ็ด ลิเวอร์พูลมีโอกาสเพิ่มสถิติไปเป็น หกสิบห้า เกมติด หากไม่แพ้วูฟในวันอาทิตย์นี้ และแฟนบอลราว สองพัน คนในแอนฟิลด์ก็จะได้ร่วมเป็นสักขีพยาน ผมกำลังรอสัมผัสความรู้สึกถึงอิทธิพลของแอนฟิลด์ ดิโอโก้ โชต้าแทบรอไม่ไหวกับโอกาสที่จะลงเล่นในแอนฟิลด์ต่อหน้าแฟนบอล กองเชียร์ร่วม สองพัน คนเตรียมเข้าชมเกมในสเตเดียมแห่งประวัติศาสตร์ในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะพบกับวูฟแฮมป์ตัน ทีมเก่าของดิโอโก้ โชต้า และเขากำลังรอคอยเกมวันอาทิตย์นี้อย่างใจจดใจจ่อ เจ้าของเสื้อเบอร์ ยี่สิบ กล่าวกับสกายสปอร์ตว่า ฟุตบอลที่ไม่มีแฟนบอลเป็นเรื่องแปลกๆ แน่นอนว่าเมื่อคุณเล่นให้กับสโมสรอย่างลิเวอร์พูลที่มีหนึ่งในบรรยากาศที่ดีที่สุดในโลก มันรู้สึกเหมือนกับขาดอะไรไปบางอย่าง เรามีการพูดคุยเยอะมากกับทีมงาน และแม้แต่นักเตะในเรื่องที่ผมพลาดไป การได้สัมผัสอิทธิพลของแอนฟิลด์เป็นเรื่องที่ผมกำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยมากที่สุด เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลเชื่อว่าเชลซีกลายมาเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ สิงโตน้ำเงินครามเปิดบ้านเอาชนะลีดยูไนเต็ด สามต่อหนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ส่งผลให้ทีมดังจากลอนดอนขึ้นนำเป็นจ่าฝูงในตอนนี้แต่แข่งมากกว่าสเปอร์และลิเวอร์พูลหนึ่งเกม โดยทาง เจ เค เชื่อว่าเชลซีกลายมาเป็นหนึ่งในทีมเต็งแชมป์ลีกฤดูกาลนี้ เพราะคู่แข่งมีทีมที่ใหญ่และศักยภาพนักเตะที่ไม่ธรรมดา ถ้าผมดูเกมในตอนนี้สำหรับผมแล้วมองว่าเชลซีเป็นเหมือนกับทีมเต็งแชมป์ พวกเขามีทีมที่ใหญ่ที่สุด นักเตะที่ยอดเยี่ยมที่กำลังลงเล่นร่วมกัน หลังจากเริ่มต้นแบบมีสนิมเกาะนิดหน่อย และพวกเขากำลังจัดเต็มในตอนนี้ พวกเขามีโอกาสที่ไม่น่าเชื่อมากมายในการเปลี่ยนเกม และสร้างการเปลี่ยนแปลงจากนัดหนึ่งไปยังเกมอื่น นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ผมไม่คิดว่าตอนนี้เรากำลังไล่ล่าใครก็ตาม หรือใครก็ตามที่กำลังไล่ล่าพวกเรา ความกดดันของเราอยู่ตรงนั้น แต่ต้องพูดตรงๆว่าคุณคิดเกี่ยวกับแรงกดดันมากน้อยเพียงใด คล็อปเตือนสิงโตคำราม เดลิเมลเปิดเผยว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลออกโรงเตือนทีมชาติอังกฤษว่าอาจจะต้องพบกับปัญหาสภาพร่างกายของนักเตะแน่นอนในศึกยูโร สองพันยี่สิบ กลางปีหน้า หากสมาคมฟุตบอลยังคงยืนยันกฎการเปลี่ยนตัวได้เพียง สาม คนเช่นเดิม เจอร์เก้น คล็อปป์กำลังรอคอยการกลับมายังสนามแอนฟิลด์ของแฟนบอลในวันอาทิตย์นี้ และเชื่อว่าผู้ชม สองพัน คนในสนามจะส่งผลในแง่บวกต่อลิเวอร์พูลในการเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตัน ผมหวังว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราทุกคน แต่ผมไม่รู้ คล็อปป์กล่าวในการแถลงข่าวก่อนเกมกับวูฟเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ ในฐานะนักเตะผมมักจะลงเล่นต่อหน้าผู้ชม สองพัน คนอยู่บ่อยๆ ที่พวกเขาไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่ดีตลอดถ้าพูดตามตรง ผู้ชม สองพัน คนสามารถสร้างอารมณ์แย่ๆ ผมจำเรื่องนี้ได้ดีมาก หลังจากพักเบรกยาวนานครั้งนั้น ผมคิดว่าแฟนบอลของเรา จะอยู่ในสภาพที่สดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อย่างที่เรามักพูดเสมอตอนไปที่แอนฟิลด์ว่ามันไม่สำคัญว่าพวกเขาจะอยู่ที่นั่นมากแค่ไหน ทุกอย่างมันเกี่ยวกับว่าคุณจะมีอิทธิพลกับมันมากแค่ไหน ผมหวังว่าผู้คน สองพัน คนจะมีอิทธิพลจริงๆที่พวกเขาจะช่วยได้จริง อย่างแรกคือพวกเขาต้องสนุกกับเกม ผมไม่ได้หวังว่าถ้าพวกเขาเห็นการจ่ายบอลแรกที่มันไม่ได้มาจากนักเตะ เอ ไปหานักเตะ บี แล้ว แล้วพวกเขาจะพูดว่าพระเจ้าช่วยอีกแล้ว และอะไรแบบนั้น พวกเขามีแค่ความสุขที่ได้เข้ามาในสเตเดียมอีกครั้ง ผมมีความสุขที่เรามีพวกเขาอยู่ที่นั่น และทำมันให้ดีที่สุด การระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ลิเวอร์พูลต้องลงเล่น ยี่สิบเจ็ด เกมหลังสุด โดยไม่มีผู้ชมในสนาม และคล็อปยอมรับว่าส่งผลต่อนักเตะไม่น้อย แต่ก็ยังเชื่อว่าเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องเรียนรู้ในการรับมือกับมัน ทุกอย่างยากมากขึ้นเมื่อไม่มีแฟนๆ แทบจะทุกอย่าง บอสกล่าว แต่จากช่วงเวลาเฉพาะทำให้เราไม่คิดถึงมันอีกต่อไป เพราะว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ ซึ่งมันไม่เข้าท่าหากคุณเข้าไปในสเตเดียมโล่งๆ และคุณคิดว่าพระเจ้าช่วยมันยังคงโล่ง เราไม่ได้ลงไปในสนามสภาพแย่ๆ และคิดว่าพระเจ้าช่วยสนามแย่มาก คุณต้องรับมือกับมัน ซึ่งเราต้องรับมือกับการที่ไม่มีแฟนบอล ตอนนี้เรามีบางส่วนกลับมาซึ่งเป็นเรื่องที่ดีจริงๆและมันเป็นเรื่องดีสำหรับผู้คนขอแสดงความยินดีกับคนทั้ง สองพัน คนที่ได้โอกาสเข้ามามันสำคัญมากต่อสโมสรเช่นกันเพราะว่ามันทำให้เราได้มีโอกาสแสดงให้เห็นว่าเราสามารถรับมือกับมันและอาจจะในหนึ่งหรือสองเดือนที่เราสามารถนำผู้คนเข้ามาได้มากขึ้นอะไรทุกอย่างเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแต่เราไม่มีอะไรต้องทำงานของเราคือถ่ายทอดผลการแข่งขันและฟอร์มการเล่นและในเกมฟุตบอลคุณต้องรับมือกับสถานการณ์ต่างๆเสมอฟุตบอลยากกว่าในสภาพสนามแย่ๆฟุตบอลยากกว่ากับลมฟุตบอลยิ่งยากขึ้นถ้าไม่มีกองเชียร์และมันไม่สนุกน้อยลงไม่ถึงครึ่งแต่มันยังคงเป็นเกมฟุตบอล เราสนุกกับมันมากมาจนถึงตอนนี้ และตอนนี้รวมกับทุกอย่างเราหวังว่าจะได้ทำเรื่องนี้มากขึ้นอีกนิดหน่อย สำหรับผู้ชม สองพัน คนในแอนฟิลด์ในวันอาทิตย์นี้จะเป็นความตื่นเต้นในระดับสูงแบบที่เข้าใจได้เหมือนกับการดูเกมครั้งแรกๆอีกครั้ง เมื่อถามเกี่ยวกับความทรงจำครั้งแรกของเขาในการชมเกมฟุตบอลคล็อปกล่าวว่าผมดูเกมท้องถิ่นบ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่มันเป็นทีมนอกลีกเกมอาชีพครั้งแรกที่ผมดู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือที่บ้านของสตุตการ์ด ผมยังเด็กมากและคุณยายของผมให้ผมใส่เสื้อแขนยาวที่ดูเหมือนชุดแข่งของสตุตการ์ดมันคันนิดๆหน่อยๆแต่มันยังเป็นเสื้อแขนยาวที่สวยที่สุดในชีวิตของผมผมมีความทรงจำมากมายแต่ผมไม่สามารถจำเกมหรือคู่แข่งได้ถ้าพูดตามตรงแต่ผมยังอายุ ห้าถึงหก ปีเท่านั้นดังนั้นมันผ่านมานานมากๆผมจำความตื่นเต้นได้เพราะว่าผมไม่ได้ไปดูเกมบ่อยๆเพราะว่าผมต้องลงเล่นเองและด้วยเหตุผลต่างๆแต่เมื่อมันเป็นไปได้ผมตื่นเต้นตั้งแต่สามหรือสี่หรือห้าวันก่อนเกมและพูดคุยเกี่ยวกับมันไปอีกสี่สัปดาห์ ผมเป็นกองเชียร์ที่ดีผมสนุกสนานไปกับเกมผมไม่เคยโกรธเมื่ออยู่ในสเตเดียมผมจำเรื่องนี้ได้ดี หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ